ไม่มาเห็นหยังนี่
มาเบิ่งแม่ซ้ำเขา
ไหนแม่สามเขาตรงไหน
นั่น
เนี่ย
ยิงดัก
เห็นดัก <laughs> ดักแม่บ่ ไม่คือไปซอยแม่สามเขาล่ะ
คุณหมอว่าให้ลง
คุณหมอบ่ให้ลงบ่ คุณหมอเขาว่าจังไดเนี่ยไปหาคุณหมอ
ไม่ได้ว่าหยัง
บ่ได้ว่าหยัง
นี่เขาเล่นที่สุด
ฮะ
นี่เขาเล่นที่สุด ยิงกระโดด
ยิงโดนปะ ยิงนี่นะ ยิงแม่นะ เอาหยังยิง ฮะ
เสร็จพี่เชฟ
แต่ไฟแช็ก
ไปเช็คของเล่น
ไม่ใช่ของเล่น
ยิงดัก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 
ยิงดากไฟ
ยิงดักแม่
ยิงดากแม่
เป็นยิงถือ
ยิงถึกปะ
ถึกแล้ว ถึกแล้วถึกแล้ว
ถึกแล้วปะ โอ้
จบแล้วนะ
ฮะ
ลืมแม่
สนน้ำหนา มันไม่ซอยแม่สามเขาล่ะมื้อนี้
เดี๋ยวช่วย
มื้อนี้วันหยังนี่
เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์
วันเสาร์อาทิตย์หยุดบ่ ได้การบ้านบ่ บ่มีการบ้านบ่
ผม
ฮะ
มีจ้ะ
เอามีซ้ำ มาเบิ่งแม่สามเขานี่นะให้กำลังใจแม่บ่ แม่บ่ได้สามเขาเด้อเขาเลือกหยังนะแม่ถอนหยังนะ
ถอนเขา
แม่ถอนเขา
เอาไปปลูก
เอาไปปลูก
เอาลิ้น
<laughs> เอาลิ้น
เอาไปขาย
ฮะ
เอาไปขาย
เอาไปใส่
เอาไปขาย
เอาไปขาย ขายได้อยู่บ่
ได้แหละ
ฮะ
เอาไปที่พื้นรถ
เอาทิมขึ้นรถบ่
เอ๊ะอิหยังน่ะ
ไม่แพ้ล่ะ
อิหยังมาหึ่นนั่นอิหยังมาหึ่น
ไหน
พ่อดูนะข้างหลังพ่อนะ
ใส่
มีอิหยังออกเด็ก
ยาบ่
พ่อแม่เด็กนั่นนะไปชื่อให้
เป็นอิหยัง
นะ
นั่นนะ
อิหยัง
ยามั้ง
ยาเยอะยาบ้านอย่างเป็นแบบนั้น
เอายาบ้านไม้นี่ละวะ
อยู่บ้าน อยู่บ้านหลังใหม่ๆเป็นบ้านนี่ที่สูง
บ้านหลังใหม่ๆบ่ ไปใส่ ยิงตูดแม่ เอาหยังยิงล่ะ หึ นี่หยังนะปืนฉีดน้ำบ่หรือหยัง
ปืนฉีดน้ำไฟแช็ก
ปืนฉีดน้ำไฟแช็กได้มาจากไส
อ้าย
ของอ้ายธันวา แล้วอ้ายไปถามหาบ่เอาของอ้ายมา
เชื่อ
ให้พี่เสื้อ
อยู่หลังพ่อนะ
บ่
เหลืองนะหันไปดูดิ
ไหน โอ้ยสีเสื้อผีเสื้อสีเหลืองบ่ เอาไปหาหน่อไม้บ่นะนู่นหน่อไม้ไม่อยากกินหน่อไม้บ่
ไป
ไป
ครับ